ระหว่างการทำสมาธิหรือเจริญสติ สมองด้านขวาซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับปัญญาญาณจะทำงานมากกว่าสมองด้านซ้าย ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับเหตุผล หรืออาจพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเจริญสติทำให้เราเป็นนายของจิต หรือควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ช่วยบรรเทาความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจ
แต่ถามว่าถ้าเกิดฝึกสติแบบต่อเนื่องนะครับมีผลกับสมองอย่างไร บอกได้เลยว่างานวิจัยอันนี้ค่อนข้างชัดว่ามันช่วยเปลี่ยนโครงสร้างสมองได้ ถ้าฝึกในปริมาณที่เหมาะสมและในระยะเวลาที่ต่อเนื่องกันพอสมควร ก็คืออย่างน้อยสัก สองถึงสาม เดือนนะครับเราพบว่าตัวเปลือกสมองนะครับมันมีความหนาเพิ่มขึ้นในหลายบริเวณนะครับแล้วตรงนี้เราเชื่อว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องของการทำงานที่ดีขึ้น รวมถึงน่าจะช่วยป้องกันพวกความเสื่อมก่อนวัยของสมองได้ด้วย ถ้าในกรณีของการฝึกสติแบบที่เป็น Focus Attention นะครับกลุ่มกลุ่มนี้เองเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เราต้องโฟกัสกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคำที่เราบริกรรมอยู่ณขณะนั้น หรือว่าเป็นจุดที่เราสนใจนะครับเพราะฉะนั้นตัวคลื่นสมองเองเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนลักษณะของคลื่นสมองที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการของการจดจ่อนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า attention นะครับซึ่งตรงนี้เองมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงคลื่นของเทตานะครับก็คือคลื่นความถี่ต่ำในช่วงหนึ่ง แล้วก็เป็นลักษณะของคลื่นในช่วงของเบต้าที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ นั่นคือเรากำลังโฟกัสอยู่กับอะไรสักอย่างนะครับแต่ในทางตรงข้ามครับในกรณีของการฝึกกลุ่มที่เป็น mindfulness นะครับหรือเรื่องของการฝึกสติเองเนี่ยมันจะเป็นการที่เราจะปล่อยจิตให้ว่าง แล้วก็รับรู้การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ในกลุ่มนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของคลื่นอัลฟานะครับที่เด่น นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองเองจะขึ้นอยู่กับรูปแบบของกระบวนการฝึกด้วย ถ้าเกิดเรามีการฝึกสติเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับมันทำให้การตอบสนองของเราในเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างสมเหตุสมผลมากขึ้น แล้วเราก็พบว่าคนที่มีการฝึกมาอย่างดีนะครับเขาจะควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับเนื่องจากอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากสิ่งกระตุ้นนะครับมีสิ่งกระตุ้นเข้ามากระทบจิตใจอารมณ์เราเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ถ้าคนไหนก็ตามเนี่ยมีการทำงานของสมองใหญ่นะครับในส่วนของตัวซีเรบัมด้านบนดี ก็จะมายับยั้งไอ้พวกสัญชาตญาณตรงนี้เนี่ยให้เขาตอบสนองนะครับเขาคุมอารมณ์ได้เขารับรู้ว่าตอนนี้เขากำลังโกรธอ่าแล้วเขาก็ควบคุมการตอบสนองปรับสีหน้าต่างๆได้เขาก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้มากกว่าคนที่ปล่อยให้อารมณ์เนี่ยเป็นไปตามสัญชาตญาณของสิ่งกระตุ้นมีอารมณ์เข้ามาปุ๊บแสดงออกแบบนั้นไปเลย